อ่าสวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านพี่ญาคนรุมนะครับแน่วันนี้วัน วันเสาร์นะครับ วันเสาร์วันที่ ห้า อ่าวันที่ห้าตุลาปีหกเจ็ดนะครับ เรามาดู มีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับ ที่ ตลาดพี่ญาคนรุมนะครับ มาถึง เราก็ได้ เข้ามา เจอก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ เราได้ข่าวว่ามีข้าวแกง สิบบาท ผู้คนที่อยู่ในละแวกนี้ก็จะมาทานกันนะครับ อันนี้คือ ข้าวแกงสิบบาทนะครับ นี่ มีอะไรบ้าง อืม อันนี้เป็นถ้วยนะครับถ้วยสิบบาทนะครับ ข้าวข้าวเราตักฟรีไม่อั้นนะครับ
ใส่ได้นะคะ
มาครับเราดูไปพร้อมๆกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ตักอันนี้ให้พี่หน่อยพี่เอาแต่หน่อไม้กับเลือด
ข้าวเราก็ตักไม่อั้นนะครับ ดูนี่เต็มจานเลยครับ ข้าวนี่ก็สิบบาทนะครับ เป็นข้าวหอมมะลินะครับ เรามาอัปเดตกันนะครับนี่ อันนี้เป็นร้านอะไรครับ แม่ประนาม เป็นลูกชิ้นนะครับลูกชิ้นย่างสิบบาท ถัดมาก็จะเป็นโดนัท ทอดมันกุ้งนะครับ จะอยู่ข้างล่างนะครับอยู่โซนข้างล่างแล้วก็เป็นกุ้งเผานะครับ ที่อยู่โซนข้างล่าง ตรงข้างข้าวแกงสิบบาทนะครับ ก็จะเป็นร้านส้มตำนะครับ ถัดมาก็จะเป็นร้านเป็ดนะครับ เป็ดพะโล้นะครับ แล้วก็ไก่ย่างสิบเอ่อไก่ย่างยี่สิบนะครับไก่ย่างยี่สิบบาท อยู่ทางเข้าเลยครับทางเข้าทางขึ้นเลย
ย่างค่ะ
นี่พ่อค้าก็เริ่มทยอยมากันเรื่อยๆนะ นี่ครับอันนี้เขาเรียกอะไรนะรถรถทัดฟู้ดเหรอ
เก็บเอาไก่ค่ะ
ซอเป้ เก็บบับซิ่งนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้น่าจะเป็น เอ่อ เป็นร้านที่แบบ มาเสาร์อาทิตย์นี้ครับ อาทิตย์หน้าเรายังไม่แน่ใจนะว่าจะมา อีกหรือเปล่านะครับ ใครอยากชิมก็มาได้นะครับวันนี้ วันเสาร์นะครับแล้วก็พรุ่งนี้นะครับ
นี่เลยครับ ตื่นยังพี่อ๋อ หลงไปหลงมา ไปหลง เอาเข้าไปรุ่นตลาดไทย
นี่ไม่อยากจะบอกคนขับพาอุ้ยเจงไปทางนี้ขับสบายขับสบายคนจะพาลอดใต้สะพานบอกว่าไม่ได้ไม่ได้มันลอดไม่ได้
ร้านกลมกล่อม
เมื่อคืนดึกแน่เลย
อันนี้ก็อีกคันหนึ่งนะครับอันนี้ร้านอะไรครับ อ๋อเป็นร้านสเต็ก
ค่ะ ลำบากไม่รู้
อีกร้านหนึ่งนะครับร้านอะไรเนี่ย ข้าวเหนียวหมูทอด
คืน
มีให้ชิมฟรีด้วย
ได้เลยนะพี่
ติดมัน
มีหมูติดมันหมูส้มแล้วก็หมูล้วนไม่มีมันครับพี่มีอยู่สามแบบ
หมูส้มหมูล้วนอ่า
แบบหมอนหมอนสองชั้นแล้วน่ะ ชายตอนแรกก็นอน
มีปลาร้าบอง
ไปมาให้อยู่กับเมีย
ไอศครีมนะครับ ถัดมาจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวไก่บึ้มนะครับ อยู่ตรงทางขึ้นเลย ส่วนร้านน้ำนะครับเราก็ขึ้นมาข้างบน ร้านน้ำอ้อย
อะไรอ่ะ
ร้านน้ำลำไยน้ำเปล่านะครับจะอยู่โซนนี้นะครับ
ยกเลยไหม ยกเลยไหม มีอะไรบอกคะเนี่ย ทำให้ทุกอย่างจ้ะ
ก็มีน้ำมะพร้าวปั่นด้วย
อะไรจ้ามีปั่นมีสดนะคะใส่ถุงก็มีนะคะ
อืมทั้งปั่นทั้งสดทั้งใส่ถุง
อย่างที่คุณต้องการจ้ะ น้ำเปล่าขวดนึงหนู อันอะไร น้ำมะพร้าวสดเป็นถุงก็ถุงละยี่จ้ะแก้วก็แก้วละยี่จ้า ได้ไหมเนี่ย
ร้านข้าวหลามนะครับก็จะอยู่ตรงกันข้ามกับน้ำเปล่านะครับ แล้วก็ ลอดช่องสิงคโปร์นะครับ ถัดมาก็ร้านขนมเปียกปูนนะครับขนมชั้นแล้วก็ ลองกองนะครับก็จะอยู่ โซนข้างบนนะครับเราย้ายขึ้นมาอยู่โซนข้างบนแล้วนะครับ ร้านกล้วยทอดร้านกล้วยทอดนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไว้ทอดอยู่ด้านนี้นะคะ
กล้วยทอดอยู่ซอยแรกเลยนะครับซอยแรก
จะไรแล้ว จะไรสุดแล้ว ซอยแรกเลยค่ะ
กล้วยทอด
ทอดกันใหม่ๆสดๆไม่มีการค้างคืนนะครับนี่
ข้าวใหม่ๆ
น้ำมันใส่ปิ้ง
อืมถ้าค้างคืนนะเสียสองร้อยสองร้อยห้าสิบ
เอาชั่วคราวด้วย
อ๋อชั่วคราวนี่ ถ้าค้างคืนต้องห้าร้อยไง อันนี้หมูกรอบหมูกรอบ
กรอบยังไม่ได้ทอดเลยจ้ะ วันนี้บรรเลงคนเดียว
อืมบรรเลงคนเดียว
รอลูกค้า
แล้วคน
เสียไม่มา
คนตัวเล็กไปไหนอะคนตัวเล็กอะ
น้ำท่วมบ้าน
เสียวิทย์น้ำ
<laughs> วิทย์น้ำตายแล้วที่ไหนที่ไหน
น้ำท่วม ป่าโมก
ขอโทษ
ป่าโมก
น้ำเจ้าพระยา
ท่วมถึงไหนแล้ว
เขาเข้า
โอ้โห หัวเข้าเลย
เนี่ยกำแพงที่อยู่นี้นะถ้าไม่มีกำแพงนะเข้ามาแล้ว
มีกำแพงกั้นเข้าบ้านแล้วเนี่ย เทศบาลกำลังมาช่วยชีพ
อยุธยาเริ่มท่วมแล้วนะครับป่าโมกนะครับ พี่น้องอยู่อยุธยาก็ เตรียมเก็บของขึ้นที่สูงนะครับ
เต็มเลยพี่ตอนนี้มา
เป็นผลไม้นะครับ อันนี้เป็นร้านอะไร อันนี้คืออะไรครับนี่
ปลาร้าทอดจ้าปลาร้าทอดกับปลาร้าปลาดุกจ้า
อ๋อปลาร้าทอด อันนี้ อันนี้ก็เป็น
ปลาร้าปลาดุก
ปลาร้าปลาดุก
จ้าปลาดุกแล้วก็มีน้ำมีพริกป่นมีที่ใส่ให้
อืม อืม นี่ครับเอาปลาดุกมาทำปลาร้าได้ด้วยดูดิ อันนี้ก็ร้านอะไรครับ เนยกรอบ อันนี้คืออะไรครับ แป้งหรือว่าเนย
แป้งครับ
แป้ง
เนยจะทาหน้าครับ เนยนมจะลงทีหลัง
อืม อันนี้เราต้องรีดให้มันบางใช่ไหม
รีดให้มันแห้งครับให้มันให้มันเสมอกัน
กลิ่นหอมเลย อันนี้เป็นอะไรอ่ะ ชาโค
แป้งชาโคครับ
เป็นแป้งชาโค แล้วก็เป็นแป้งธรรมดานะครับ อันนี้ขายเท่าไหร่อ่ะ
กระปุกละยี่สิบบาท
ถูกยี่สิบบาทเองเหรอ
ครับ
นะครับ แล้วก็ ร้านสุดท้ายซอยนี้นะครับ ก็จะเป็นติดฟิล์มนะครับ อยู่ตรง
สวัสดีครับ
อยู่ตรงข้าม หน้าห้องน้ำเลยนะครับ นี่จะเป็นร้าน โตเกียว อันละสิบบาท อันนี้เพิ่มมาหลายร้านนะครับ ตอนนี้ ที่โกดังพี่ยาก็ เพิ่มมาหลายร้านอยู่นะครับนี่ โอเคนะครับ ก็มีความเปลี่ยนแปลงจาก ที่เราอัปเดตก็คืออยู่ด้านล่างนะครับ จากด้านล่าง เราก็ไล่อัปเดตขึ้นมาข้างบนให้ดูนะครับ ก็ อันนี้จะเป็นซอยแรก เอาไว้เดี๋ยว เราไปเจอกัน อี พี สองนะครับ ซอยต่อไปทั่วตลาดนะครับ โอเคนะครับ เราก็ สำหรับคลิปนี้ตะเวนแดก Channel ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ